ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
หรือนานแล้วอะ TikTok มันเพิ่ง run ขึ้นมาเหรอ
อาจจะที่ถ่ายงานอะไรหรือเปล่า
ชุดเป็ดว่าชุดเป็ดชุดไก่
อ๋อ นั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่งานนั้นนานแล้ว ไลฟ์ป่ะเหรอ
อืม
ก็คงเป็นวันที่ป้าแตงแต่งเป็นหมาเป็นอะไรกันขายอาหารหมาขายอาหารหมา
ล่าสุดพี่ปูกินอาหารหมาเป็นดูอะ
เฮ้ยบ้านผมมีกระต๊อบนะ
เอาไปทำอะไร
อ๋อบ้านผมมีกระต๊อบนะเว้ย
พี่บุ๋มบอกไปบ้านเรามีอะไร
บ้านเรามีของเล่น
เออ
บ้านเรามีของวุ่นวาย
เออ
อืมแต่บ้านผมไม่มีตังค์นะ
แหมแต่มีบ้านนะ
อืม ขอสองร้อยเปอร์เซ็นต์เอาใครสั่งอย่าแย่งกันสั่งดิพี่
อะไร
ชานมไข่มุกอ่ะ
สั่งยัง
เพื่อนๆครับ
แต่เขาเลย
กินชานมไข่มุก กันอย่างพอประมาณพอนะครับผม อะไรที่มันหวานเกินไปก็ตัดได้ก็ตัดนะครับผม
หมายถึงตัดอะไรอะคะ
ตัดขา ไม่ใช่คือพูดถึงว่ากิน อย่างที่ป้าแตงสอนผมว่า กินให้หายอยากกินก็พอ อืมสิบแก้วต่อวันพอละ
ถามจริงมันกินเยอะขนาดไหน
กินกินมากๆจะเป็นอะไรไหม
เบาหวานไงครับ
แล้วรู้ไหมว่าโรคที่ที่เป็นเรารักษานานสุดแล้วก็ยากสุดแล้วก็ใช้เงินเยอะสุดคือเบาหวาน
ใช่ใช่ แล้วก็ยัง
รู้ยัง
ก็เราก็ตัด
เบาหวานสองร้อย
ตัดขา
เออ
เพราะเคยถามพี่พีทอยากรู้ว่าไม่ใช่แบบมะเร็งหรืออะไรนะแต่ว่าสิ่งที่ยากคือเบาหวาน
กดยกเลิกออเดอร์ดิ แซวแซวเอามากินเอามากินก่อนเออ
ใช่ไหมคะมีเธอ มันหมั่นเคี้ยวอะไรอะลูก ดูดฟันเป็นไรดูดปาก
เสื้อที่แน็กใส่พันสี่ร้อยเก้าสิบเหลือเจ็ดร้อยสี่สิบห้าบาทแล้วนะครับ
อ่าเสื้อเสื้อที่ผมใส่ตัวนี้คือ
อ่ะโชว์โชว์
จาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
เสื้อมีไม่เหมือนกัน
ต้องมีสาวเดินแบบไหมครับ
ไม่ต้องสาวเดินแบบเลย
ของฟาง ฟางได้ ห้าร้อยเก้าสิบหก บาทราคาดีมาก
เฉย
จะแข็งอยู่แล้วนั่งเนี่ย
แล้วตรงนี้ล่ะเบส
มีไซส์ M แล้วก็ไซส์ L นะคะ
ผมกระพือเลยอะ
เสื้อผู้ชายนะคะ
กูหล่อมากเลย
เป็นผ้า cotton อย่าง
แล้วคิดดูดิถ้าเป็นแบบเป็นครอบครัวเห็นป่ะแล้วแบบเป็นแบบซื้อไปให้คุณพ่อเขาใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วดูดิแล้วก็อุ้มเด็กเอ็นดูมาก
ใช่ แล้วดูนะมี
คือยังไงอะมีเธอเริ่มคุยแล้วอะ
บอกว่าขยับหน่อยเถอะแอร์จอกระบาล เจ๊ปูเข้ามาทำงานแล้วเหรอครับ พี่ปู
ผ้าขนหนูลายน้องโอก้าครับหกร้อยยี่สิบบาทเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าครับ ยังไม่รวมคูปอง
อ่ะผ้าคุณหนูเหลือเท่าไหร่นะคะ
เหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
ผ้าขนหนูอันนี้คือคือเท่าไหร่นะครับพี่เบลขอกิน
ราคาเต็ม หกร้อยยี่สิบ บาทครับ ลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า
สองร้อยเก้าสิบเก้าผมจะบอกให้ว่าผ้าขนหนูตัวนี้เนื้อผ้าเขาเป็นผ้าที่ดี เวลาเพื่อนๆไปซักเนี่ยมันก็
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
คือกดกี่ออเดอร์แล้วหนูอะ
อ่าไปห้าสิบผืนแล้วครับ
ไม่คือจะบอกว่า คือพี่ปูอะก็มีลูกมาก่อนใช่ป่ะ คือเด็ก
ใช่สิเจ๊
สองคน
อืม
ตั้งสองคน
ขยับขยับพี่ปูขยับเลยครับ
เจ๊ปูมีลูกสองคนแล้ว
เจ๊กัดฟันแล้วนะ
เออ
ไม่คือเวลาผ้าคุณหนูอะ
เขาบอกว่าสามทุ่มพาเด็กไปนอน
นอนดึก
นอนดึกเด็กนอนดึกนะครับผมต้อง
หลานเพิ่งตื่นมาเมื่อกี้ตอนที่น้าแน็กมา
คือคือคือประเด็นเด็ก
ให้นอนก่อนแล้วก็มาแต่ว่าเดี๋ยวกลับไปเขาก็นอน
อ่ะเดี๋ยวกลับไปห้องนอนคือเด็กไซส์เนี่ยคือต้องบอกว่าเราไปบังคับให้นอนอะไรบางทีไม่ได้หรอกนะแต่ว่าถ้าแบบเด็กที่แบบว่าอ่ะช่วงโตหน่อยได้อยู่จริงป่ะเออ
เขาฟินมากเลยอ่ะได้ออกกล้องอ่ะ
ไม่ฟินแน่ตดเหม็นขนาดนี้
จริงเมื่อกี้ตด
ดูหน้า
ลูกค้าบอกว่าวันนี้สต็อกแบบผ้าเปียกแบบเยอะมากรอบที่แล้วแบบ
เราเติมกันสองสามรอบ
คือคือรอบที่แล้วแบบว่าหมดเกลี้ยงแบบเกลี้ยงแล้วเกลี้ยงอีกวันนี้เขาจัดมาให้เต็มที่เลยค่ะ
อันนี้เหลือเก้าบาท
ใช่
เก้าบาทถูกมากนะเก้าบาทนี่คือถูกมากนะจริงๆหาซื้อ ทิชชู่เปียก ที่คุณภาพดีแบบนี้ไม่ได้ง่ายนะครับก็คือแบบว่าเนื้อเนื้อทิชชู่เปียกเป็นเนื้อที่ดีแล้วก็คือไม่ได้น้อยนะครับใช้งานได้ได้ได้เยอะจริงผมเก็บในรถขนาดแดดร้อนจัดยังไม่ยังไม่ไม่แห้งเลย
สีไหนดีอะ
บางตัวแห้งเลยแผ่นแรกเนี่ยคือต้องดึงทิ้งก่อน
สีไหนดีแน็กชมพูฟ้าเหลือง
ผมนั้นชอบสีชมพูถามผมไม่ได้
เอาให้ ผืนหนึ่งอะดิ
พี่พีทเหรอ
เออ
เอาดัมเบลให้พี่ยกบ้างจะได้แข็งแรง
เอาทิชชู่เปียกสองแพ็คครับ
อ่ะทิชชู่เปียกสองแพ็ค
พี่พีชชอบสีเหลือง
พอซื้อสองชุด
พี่ผม
เก้าบาท
เวลาถามจริงอย่าโกหกนะเวลาพี่พีทกลับไปจากสตูเขาบ่นอะไรมันแบบว่าไอ้แน็กแม่งเล่นเยอะไปนะมี
ไม่นะคนที่บ่นคือแม่ลี
อ่ะ
แม่ไม่ไหวแล้วแม่เหนื่อยมากแม่ไม่ไหวกามินน่ารักเนอะแต่แม่ไม่ไหวแม่จะหลับแล้ว กามินน่ารักเนอะน่ารักแต่แม่ไม่ไหวอย่างเงี้ย
คือต้องต้องบอกว่า
แต่ชวนว่าแม่ใหม่นะแม่ออกมานะ
แม่แบบแม่ชอบ
แล้วพี่พีก็ยังจะมาอยู่บ้างไหม
พี่พีชเหรอ
เห็นหลังๆไม่ค่อยมาแล้ว
แล้วคนที่บอกว่าไม่มาคือฉันเอง
แม่ได้สิคะ
หนูก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
อืมอืม
ใครเหนื่อยไปนั่งพักค่ะไลฟ์เราแบบไม่บังคับค่ะใครเหนื่อยเข้าไปข้างหลังค่ะ
ก็ขนาดพี่พียังพูดเลยดีเนอะ มากันเยอะแบบเนี้ย
แต่พี่พีชชอบ
พี่พีท happy มาก
แกไปนั่งยิ้มดูอยู่ข้างนอกไง
ปรบมือเขาไปนั่งปรบมือข้างหลัง
แล้วล่าสุดฉันบอกว่าเขาไปงานอีเวนต์นึงเขาบอกว่าเขาชอบนะมางานอีเวนต์อ่ะ มันง่ายมันสนุกดี
อืม
ในขณะที่ฉันบอกว่าไม่มันเจอคนเยอะพี่พีช
ใช่ใช่
แต่นางชอบ
สลับกันไงสลับกันเดี๋ยวพอวันหนึ่งพวกกูไม่อยากไปแล้ว <laughs> สลับกันไปสลับกันมาอะไรเงี้ยเออเมื่อไหร่จะโตวะเนี่ย เมื่อไหร่จะโตวะเออเมื่อไหร่จะโตเนี่ยฮะอีกหกเดือนโต
แน็กไม่รอ
สี่ปีไปเลยได้ปะ
ไม่หลานบอกว่าหนูเพิ่งเกิดเองค่ะ
อืมคือชอบคิดว่าอะไรถ้าสมมุติว่าใครมีเด็กตัวเล็กเงี้ยมันรู้สึกมันอาจจะต้องระวังเยอะหน่อยนะเวลาอุ้มอุ้มเล่นเดินวิ่งก็ไม่ได้พาขี่บิ๊กไบค์ก็ไม่ได้จะขี่เจ็ตสกีก็ต้องเก็บไว้ใต้เบาะ
ระวังอะไรเลย
อืม พูดถึงเด็กหกหกเดือนก็แรงเล็บเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
จิกช่
กระแดงอยู่นั่นอืม เออปิวเอ้ย อืม
จะบอกว่าทิชชู่เปียกตอนนี้ราคาดีมากนะคะจาก สี่ร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะสำหรับหนึ่งแพ็คหนึ่งแพ็คเล็กก็คือได้ไป สิบหกห่อนะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดขีดบิ๊กไบก็ให้ไว้ใต้เบาะ
ใช่
เนี่ยเอาเนี่ยไว้ใต้เบาะ
ไว้ไว้ใต้เบาะอืม
จะได้ไม่อันตราย
ใช่ อย่ายกล้อก็พอ
เนี่ยเขาบอกให้ไว้ใต้เบาะ
โดนหยุมเลยพอบอกจะเก็บไว้ใต้เบาะพี่พีแอบดูไลฟ์อยู่เด้อ
ใช่บอกว่าเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาค่ะแบรนด์อองฟองคืออยู่มานานมากแล้วเป็นแบรนด์แบบคุณภาพของเด็กของคนแพ้ง่ายผู้ใหญ่อะไรใช้ได้หมด
คือคือบอกก่อนว่า ผลิตภัณฑ์วันนี้ปลอดภัยแน่นอนเพื่อนๆมั่นใจได้ใครที่กำลังมีลูกเด็กเล็กแดงคือคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ๊ะวันนี้จะหาผลิตภัณฑ์อะไรให้เด็กๆดีใช้แล้วลูกฉันจะไม่แพ้ ตัวจะไม่แดงอ่าคุณซื้อผลิตภัณฑ์วันนี้ไปใช้ได้เลยตั้งแต่ทิชชู่เปียกเอาไปเช็ดตัวเด็กๆเช็ดตัวเช็ดอะไรยันนี่เลยเช็ดหน้าเช็ดขี้ตาได้ด้วยหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ว่าเป็นยาสระผมแล้วก็ครีมอาบน้ำในเออโฟมอาบน้ำในตัวเลยตัวนี้ ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้
เนื้อมูส
เอาเป็นว่าผลิตภัณฑ์วันนี้ไม่ได้ใช้ได้แค่เด็กง่วงแล้วเหรออ่ะง่วงทำไงอ่ะอ่ะให้ไปก่อน
หน้าเริ่มง่วงเหรอ
ไม่แม่เขาง่วงแล้ว
จะบอกว่าอองฟองเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างมากนะคะไม่ว่าจะครีมกันแดดโลชั่นกันแดดสำหรับเด็กนะคะอันนี้เด็กก็ใช้ได้แล้วก็มีสำลีก้านสำลีแผ่นทิชชู่เปียกนะคะเป็นอ่ะ
คือเป็นอะไรอ่ะ
ก็ให้พี่นักขายต่ออ่ะ
กลิ่นหอมผมจะบอกให้ว่ากลิ่นหอมคือคือต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์หลายอย่างวันนี้เอาเข้ามาเนี่ยคือของดีของดีเลยตัดสินใจในการซื้อได้ง่ายดายแล้วมีตั้งแต่ cotton bud ที่วันนี้มาในราคาถูกมาก กล่องในใหญ่ใหญ่กว่าปกติเป็นพิเศษนะครับ
อุ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้ว
เป็นไรครับ
ตา
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ